ภาพบุคคลเนี่ยไม่ใช่ถ่ายโดยที่ว่าหน้าตรงนะตาจ้องก็มองกล้องแล้วก็ถ่ายเนี่ยภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถึงที่ จะจำได้ไหมว่าผมบอกว่าการถ่ายภาพเนี่ย มันมีการแบ่งภาพเป็น high key low key นะภาพนี้ก็เป็นประเภท low key low key คือพยายามจัดแสงให้น้อยที่สุด นะน้อยที่สุดก็ไม่ใช่ว่ามองภาพปุ๊บเนี่ยมองแล้วไม่รู้เรื่อง นะฮะ เพราะว่าภาพนี้ถึงแม้มันมีส่วนดำประมาณ 75% นะก็ดีตรงที่ว่าตัวแบบเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือสีดำเนี่ยออกมามันก็เลยดูกลมกลืนกับฉากทั้งหมดเลย นะ แล้วความสิ่งที่มองสามารถสังเกตออกปุ๊บเนี่ยมันจะมีประมาณแค่ 25% เท่านั้นเอง ถ้าเป็นผู้ภาพนี้เป็นภาพขาวดำเนี่ยเป็นภาพที่สวยมาก นะฮะ พอโดยเฉพาะสังเกตดู ว่าฉากสีดำเนี่ยเส้นผมสีดำแต่เส้นผมมันก็ไม่ได้กลืนให้ถูกฉากกลืนจนมองไม่รู้ว่าไอ้คนนี้ที่เป็นแบบเนี่ยทรงผมทรงอะไร ในตะกี้นี่จะมีอยู่หลายรูปนะฮะ ที่ถ่ายออกมานี่ ผมกับฉากนี่กลืนกันหมดเลยกลายเป็นก็คนที่ถูกถ่ายในหัวล้านอันนี้ไม่ใช่นะนี่ที่เห็นสังเกตดู แม้กระทั่งเสื้อเราก็รู้ว่าที่ขอบอยู่ตรงนี้คือ ไม่ถึงขนาดต้องเพ่งหรอกมันมองแบบสบายสบายตาเนี่ยแล้วก็ตัวแบบนี้อารมณ์ค่อนข้างจะดีนะฮะคือแบบคนคนเดียวเท่าที่รู้เนี่ยคนคนเดียวแต่พอเวลาคนถ่ายเนี่ย สังเกตดูว่า จับอารมณ์เขาไม่อยู่ นะ คือเราเป็นช่างภาพเนี่ยเราต้องจับอารมณ์อยู่ บางครั้งบางคราวเนี่ยอารมณ์เขาไม่คล้อยตามที่จะให้เราถ่ายรูปนะเราต้องชวนเขาคุยชวนเขาสนทนากัน นะฮะไม่ใช่ว่าไปยุแย่เขาไปด่าเขาจนอารมณ์ขึ้น นั่นเนี่ยไม่ใช่ต้องชวนให้เขาคล้อยเนี่ยคล้อยแล้วช่วงจุดชั่วจังหวะเดียวที่ว่าเราเห็นว่าอารมณ์เขาดีแล้วกดลงมาเลยที่หานี้ภาพนี้เขาจะออกมาดีมากนะครับภาพนี้ก็เรียกว่าเขาอารมณ์ใช้ได้เนี่ยอย่างรูปนี้ถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยผมนึกถึงใครรู้ไหม นึกถึงคุณพันธลักษณ์ราชเดช ที่คนสร้างจตุคามรามเทพหนวดแบบเดียวกันเลย นะ ผมชอบนะคนบุคคลแบบนี้หรือว่าเราจะไปดูหนังเรื่องบางระจันในจันหนวดเขี้ยวก็หนวดแบบนี้นะแล้วว่าคนถ่ายเนี่ยเข้าใจหาแบบมาแล้วคนคนนี้ถ้าทรงผมอื่นก็ไม่ขลังเหมือนกับทรงนี้แล้วก็หนวดแบบนี้นะฮะแล้วก็พยายามที่จะ ให้เขาใส่เสื้อเข้มๆนะฮะดูแล้วถ่ายออกมาดีนะอย่างที่บอกแล้ว ภาพนี้เป็นภาพประเภทโลคี แล้วถ่ายยากด้วยนะฮะจัดแสงยากถ้าเรียกว่า คนถ่ายเนี่ยสามารถจัดแสงได้ขนาดนี้จับอารมณ์อยู่อย่างนี้ เป็นช่างภาพมืออาชีพได้เลย นะ
สุพจน์
นะภาพอารมณ์เดียวกันนะ อันนี้ถ้าถ่าย ต้องยอมรับว่า จับอารมณ์คนถ่ายได้ถูกต้องนะได้ดีแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพ อย่าลืมว่าส่งภาพสีแต่ถ่ายรูปออกมาคล้ายๆซีเปีย ในกึ่งของโทนสีเนี่ย เขาก็โทนสี monochrome อ่ะพูดง่ายๆ monochrome คือโทนสีเดียวเองคือประเภท monochrome เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นขาวกับดำนะฮะ เราเป็นสีอะไรก็ได้สีฟ้าสีนั่นออกมาได้นี่ก็เป็น monochrome นะฮะ ก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็ใส่แว่นนะ ยอมรับว่ารูปนี้ถ่ายออกมาเนี่ยจับอารมณ์ของคนผู้ถูกถ่ายได้ถูกต้องที่สุด นะก็เป็นรูปนี้ไปแล้วก็เป็นใส่เสื้อ สีขาวนะไม่เหมือนกับสีตะกี้นี่สีเข้มจะทำให้กลมกลืนไปแต่ถ้าภาพมีสีขาวดูแล้วก็เห็นชัดเห็นชัดแล้วก็ถ่ายออกมานี่ คล้ายๆว่าเราดูแล้วรู้อ่ะนะรู้แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกเลยว่า รูปนี้เด่นที่สุดก็คือจับอารมณ์ของคนผู้ถูกถ่ายได้ดีภาพนี้ดูแล้วมีอารมณ์มากกว่าถ้าภาพถ่ายออกมาแล้วไม่มีอารมณ์เนี่ยดูแล้วก็ธรรมดาธรรมดาไปครับ
กับพี่นาย
นี่ก็เหมือนกันนะฮะรู้สึกจะ อยู่ในอิริยาบถเดียวกับภาพเมื่อกี้นี้เลย เพียงแต่ ช่วงจังหวะแสงนะรูปนี้มันบางทีว่าหน้านี่สังเกตดูถูกกลืนไปหมดเลย จนกระทั่งแขนเขินข้างนี้มองไม่เห็นไม่สู้ตะกี้ไม่ได้นะจังหวะเดียวกันผมว่า ห่างมันก็แค่ช่วง2 วินาทีหรือสัก3 วินาทีเท่านั้นเอง นะคือเวลาเราจะถ่ายภาพเนี่ย ไอการกดชัตเตอร์เนี่ยจังหวะเนี่ยมันสำคัญที่สุดเลยนะ ตาต้องไวนะแล้วจับอารมณ์ต้องเก่งแล้วว่าคนถ่ายรูปเนี่ยต้องมีจิตวิทยา ชวนคุย จนทั้งเรียกว่า เขาเกิดเป็นความกันเองอ่ะเราอ่ะไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้จะมาทางนั่งถ่ายหน้าถ่ายรูปกูจะมาจับผิดกูเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ เราต้องชวนเขาคุยให้จนเขาจนถ้าเราเป็นกันเองอ่ะนะถึงถ่ายได้ในรูปนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็ตัวแบบนี้แต่ว่า ยอมรับเลยว่าแบบอย่างเงี้ยหาค่อนข้างยากนะ ถ่ายรูปอย่างนั้นละครั้ง
อ่ะเหลืออีกกองสุดท้าย